นายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติรองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ว่าเสียดายเห็นข่าวท่านสสอมรรัตน์โชคปมิตต์กุล สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ประกาศจะวางมือทางการเมือง ผมแปลกใจและเสียดาย ผมไม่รู้จักเธอเลยนอกจากอ่านตามข่าวและเห็นบทบาทของเธอในสภาผู้แทนราษฎร เห็นว่าเธอเป็นสามนิ้วตัวแม่คนหนึ่ง จะว่าไปผมก็ถูกจัดอยู่ตรงข้ามกลุ่มบุคคลที่เรียกว่าสามนิ้ว มีคนจัดผมเป็นพวกสลิ่มเสียด้วยซ้ำ ผมก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรแน่ในสัญลักษณ์ทางการเมือง แต่ผมสถาปนาตัวเองว่าผมเป็นพลเมือง ผมไม่ใช่เป็นประชาชนในสัญลักษณ์ทางการเมืองส่วนพลเมืองกับประชาชนต่างกันอย่างไรไปค้นคว้าหาดูกันเอาเอง ที่กล่าวว่าเสียดายที่สสอมรรัตน์วางมือทางการเมือง เพราะเห็นว่าเธอเป็นดาวคนหนึ่งของวงการเมืองไทย แน่นอนว่าบทบาทของเธออาจดุเดือดดุดัน บางคนกล่าวว่าเธอก้าวร้าว ก็สุดแล้วแต่จะวินิจฉัยตามอัตตาของแต่ละคนสุดท้ายทราบว่าเธอโดนกล่าวหาตามปอหนึ่งหนึ่งสอง นั่นก็เป็นเรื่องที่เธอต้องรับผลตามบทที่เธอเล่น ก็ว่ากันไปตามกฎหมาย นายนิพิฏฐ์ระบุต่อว่าผมเพียงเห็นว่านักการเมืองยุคใหม่หลายคนมีไฟมีพลัง แต่น่าจะขาดที่ปรึกษาไม่มีใครเป็นไอดอลและเดินตาม ในทางปรัชญาเขากล่าวว่าต้องมีคนสักคนไว้ในใจ แล้ววางเขาไว้ตรงหน้าเสมอ และเราจะทำทุกอย่างราวกับว่าเขากำลังมองเราอยู่ เมื่อไม่มีไอดอลหรือครูทางการเมือง สุดท้ายไฟและพลังนั้นจะเผาไหม้ตัวเองไปอย่างน่าเสียดาย แต่ผมชอบนักการเมืองแบบนี้แหละ นักการเมืองที่มีไฟมีพลังเรื่องความเห็นต่าง เราต้องอดทนอดกลั้น ความเป็นประชาธิปไตยเขาวัดกันที่ความอดกลั้นต่อความเห็นต่าง ใครอดกลั้นมากกว่าคนนั้นมีดีกรีของประชาธิปไตยสูงผมนี่คุ้มดีคุ้มร้าย บางครั้งก็อดกลั้นได้ดี บางครั้งเพียงเหยียบเงาผม ผมก็ตีกบาลให้แล้ว อย่าถือสาผมเลย เขียนมายาว เพียงแต่สรุปว่า ถ้าท่านสสอมรรัตน์จะวางมือทางการเมือง ผมก็เสียดาย อยากให้ท่านทบทวนใหม่ ผมเขียนในฐานะพลเมืองคนหนึ่งที่เฝ้ามองนักการเมือง ผมมีสิทธิ์แสดงความเห็นต่อบุคคลสาธารณะ อย่าเอาทัวร์มาลงผมเลย ประชาธิปไตยมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ มันวุ่นวายเหมือนตลาดสด ส่วนเผด็จการมันเงียบสงบเหมือนเรือนจำ เลือกเอาเองครับว่าเราชอบแบบไหน นายนิพิฏฐ์ระบุในตอนท้าย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ